สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกชิงนางมณโฑ ครั้งหนึ่งเขาพระสุเมรุได้เกิดเอ็นทรุดลงพระอิศวรจึงให้เหล่าเทวดา คนธรรพ์ นาค ครุฑ พระฤาษีที่มีฤทธิ์เหล่ายักษ์รวมถึงสุครีพและพญากากาศมาช่วยกันยกเขาพระสุเมรุให้ตั้งดังเดิม โดยที่สุครีพเอานิ้วจิ้มลงไปที่สะดือนาคทำให้นาคสะดุ้งแล้วหลังจากนั้นพญากากาศก็รีบแบกเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงดังเดิมค่ะ พระอิศวรทรงชื่นชมความเฉลียวฉลาดของสุครีพและพญากากาศเป็นอย่างมากจึงเปลี่ยนให้พญากากาศเป็นพญาพาลีและประทานตรีเพชรให้เป็นอาวุธ และหอบใส่นางฟ้าชื่อดาราเพื่อให้ฝากไปให้สุครีพด้วยค่ะ
เพิ่มเติมเมื่อพาลีเปิดหอบออกเห็นนางดาราสวยงามมาก จึงได้นางดาราเป็นชายาและผิดคำสาบานที่ให้กับพระอิศวรว่าถ้าเอานางดารามาเป็นชายาจะโดนฆ่าด้วยศรของพระนารายณ์
กล่าวถึงท้าววิรุฬหกที่จะมาเข้าเฝ้าพระอิศวรปีละเจ็ดครั้ง
这次我真的睡着了。
เมื่อวันที่ครบกำหนดท้าววิรุฬหกจึงเหาะมาที่เขาไกรลาสแต่ไม่รู้ว่าพระอิศวรกำลังนอน คิดว่ากำลังเสด็จจึงถวายบังคมทุกขั้นบันไดที่ขึ้นไป เมื่อตุ๊กแกเห็นก็เยาะเย้ยโดยการร้องตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกทำให้ท้าววิรุฬหกรู้ตัวว่า พระอิศวรไม่ได้กำลังเสด็จจึงโกรธมาก และถอดสังวาลนาคขว้างไปทำให้เกิดเสียงดังสนั่นและเขาไกรลาสก็เอนทรุดลง
เมื่อพระอิศวรเห็นจึงเรียกเหล่าเทวดาให้มายกเขาไกรลาสตั้งตรง แต่เทวดาก็ไม่สามารถทำได้ พระอิศวรจึงนึกถึงพญาทศกัณฐ์ที่มีพละกำลังมหาศาล เลยให้เทวดาไปตามมา พอทศกัณฐ์มาก็เลยขยายตัวให้ใหญ่โต และดันเขาไกรลาสให้ตั้งตรงดังเดิม
เมื่อทศกัณฐ์สามารถทำให้เขาไกรลาสตั้งตรงได้แล้วก็หลงตนว่าเก่งกว่าใครจึงขอพระอุมาที่เป็นมเหสีของพระอิศวร ตอนแรกพระอิศวรกะจะไม่ให้แต่เห็นว่าทศกัณฐ์ช่วยก็เลยให้ไปตอนแรกทศกัณฐ์จะอุ้มพระอุมาไปแต่ร่างของนางร้อนดั่งไฟก็เลยต้องเดินกลับแทนค่ะ เมื่อเทวดารู้ว่าทศกัณฐ์ได้พระอุมาไปจึงเกิดความเดือดร้อนมากมายพระนารายณ์ก็เลยแปลงเป็นยักษ์แก่ไปดักรอทศกัณฐ์เมื่อทศกัณฐ์มาถึงก็บอกว่าทำไมเอาผู้หญิงลักษณะไม่ดีมาอาจทำให้ราชวงศ์พลอยพินาศไปด้วยไปเอานางมณโฑมาดีกว่าทศกัณฐ์ก็เห็นด้วยเลยเอาพระอุมาไปคืนและเอานางมณโฑมาแทนค่ะ
ในระหว่างทางกลับทศกัณฐ์ต้องเหาะข้ามเมืองขีดขินทำให้พาลีไม่พอใจ จึงเหาะขึ้นไปรบกับทศกัณฐ์และชิงนางมณโฑไปได้ หลังจากนั้นนางมณโฑได้เป็นภรรยาของพาลีที่เมืองขีดขิน